ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง TA DJYTV สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมโปเกมอนกันอีกแล้วนะครับผมมีโปเกมอนค่าย4399ครับผมอะไรประมาณนั้นนะผมก็ หลังจากเราแบบว่าไม่ได้อัดคลิปมานานมากครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะผมก็เวลา5เดือนเลยนะครับผมที่เราแบบว่าไม่ได้เดินทางมากินให้ผู้ชมดูนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดอะไรประมาณนี้ครับผมก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเวลาแล้วก็จะอัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆครับผมอะไรประมาณนี้นะจะลงคลิปเรื่อยๆนะผมก็จะไม่ทิ้งช่องนี้ไปไหนนะครับท่านผู้ชมโอเคอะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมแบบว่าดูหน้าจอเต็มนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะเพื่อแบบว่าให้เราแบบว่าดูแบบเพลินๆอะไรประมาณนี้นะถ้าเราแบบว่าดูหน้าจอแบบธรรมดาแบบกดเลื่อน แบบหน้าจอตั้งอะไรประมาณนี้มันจะไม่เต็มจอนะให้เราว่าดูแบบหน้าจอเต็มๆนะครับท่านผู้ชมโอเคอะไรประมาณนั้นนะโอเคนะ ก็โปเกมอนเราก็ผมก็แบบว่าได้ไปจัดเซตเขาออกนะก็จะมีเซตใหม่มาอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมโอเคไป ผมขอว่ากินน้ำยานี้ก่อนนะก่อนเดินทางอะไรประมาณนั้นก่อนทำภารกิจนี่น้ำยานี่นะเพื่อไม่ให้เห็นโปเกมอนหรือว่า อะไร ไม่เห็นเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่เห็นเร็วอะไรประมาณนี้นะ ผมพูดน่าจะรู้เรื่องนะก็ขออภัยด้วยนะถ้าผมว่าเสียงแหบอะไรประมาณนี้นะก็แบบว่าเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปอะไรประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ลงไปด้านล่างนะโอเคแล้วก็ลงไปเลยนะ เดี๋ยวขอปรับนี่ก่อน โอเคปรับนี่ดีกว่า นะเมื่อกี้นี้ว่าก็จะเลื่อนช่างนี่นะขออภัยก็ได้นะโอเค น่าจะขี่ลิซาดอนนะโอเคขี่ลิซาดอนนะก็สำหรับตัวเกมนี่ก็ถ้าแบบว่าแอปมันเสียอะไรแบบนี้แอปที่ผมดาวน์โหลดถ้ามันเสียอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมหาวิธีโหลดแบบว่า วิธีโหลดให้ท่านผู้ชมได้เล่นกับผมใหม่นะโอเคเดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคก็สำหรับตัวเกมนี้ก็ บางครั้งก็ตัดออกบางครั้งก็ไม่ตัดออกนะอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยว นี่แล้วก็เลี้ยวเลย โอเคครับผมนี่ แล้วก็ เรื่อยๆครับผมเลี้ยวขวานะโอเค นะ นี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอเค เลี้ยวขวา นี่มันก็จะแบบว่าโปเกมอนเราจะไม่เห็นโปเกมอนแบบว่ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นนะผมถ้าเรากินน้ำยานะครับผมโอเคอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ตรงไปแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยครับผมโอ้โหไกลมาก เดินทางไกลชิบหายโอเคผมก็จะแบบว่าไม่ ว่าไม่ตัดต่อรีคลิปอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ากลัวคลิปมันจะสั้นเกินไปอะไรประมาณนะเพราะว่า สำหรับเกมนี้ผมก็แบบว่าไม่ค่อยตัดต่ออะไรประมาณนะโอ้โหเจอแล้วนี่ไง
决定是你了。
เจอจนได้ครับผมเนี่ยโอ้โหเจอโปเกมอนจนได้นะ ก็นานๆเจอทีอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีกนะ โอเคครับผม ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆเลยโอเค นี่ไง ด้านเข้าก็ตรงนี้ไง โอเค แล้วต่อเอ้ยแล้วต่อเลยแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ขึ้นไปอีกโอเค ขึ้นไปครับผม แล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมโอเค ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ขึ้นไปขึ้นไป ก็ถ้าใครแบบว่าดูภารกิจนี้บางคนก็ว่างง เอ้าทำไมถึงภารกิจนี้แล้วก็จะลืมไปดูคลิปก่อนๆนะครับผม ก็ผมจะเดินทางมาถึงภารกิจนี้ก็ไปดู EP ที่ 7 กันได้นะครับท่านผู้ชมก็ ทางที่ดีก็ไปดูตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP นี้ก็ขอบคุณมากเลยนะ เพื่อไม่เป็นการแบบว่างงภารกิจเลยประมาณนี้นะ ก็สำหรับการดาวน์โหลดนะก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันตัดออกหรือเปล่านะผมก็จะไปหาวิธีให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะโอเคถ้าใครโหลดได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเค นะก็ไปดูคลิปที่ผมว่าสอนดาวน์โหลดนะโอเค ผมจะทิ้งลิงก์ให้นะ แล้วก็ขึ้นไปเลยนะ นี่แล้วก็จะมาถึงภารกิจเรียบร้อยแล้วโอเค โอเคครับผม ผมขอไปโปเกมอน center ครับผมโอเค center หรือเปล่าวะน่าจะ center นะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยก็ได้นะเนี่ย center ที่แบบว่ารักษาโปเกมอนรักษาพยาบาลอะไรประมาณนี้นะผมนี่ครับผมใช่หรือเปล่านะจะ center นะโอเค ผมขอไปตีบวกก่อนนะโอเคนะครับผม
欢迎光临，需要些什么？
ตีบวกแป๊บนึงนะนี่ ก็จะตีบวกทุกตัวเลยนะ
欢迎下次光临。
โอเคครับผมโอเค เราก็ตีบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตีบวกเสร็จทุกตัวแล้วโอเคแล้วก็รักษาพยาบาลก่อน
欢迎光临。
โอเค เผื่อมีตัวเจ็บอะไรประมาณนี้นะ เผื่อมีโปเกมอนว่ายังบาดเจ็บอยู่โอเคแล้วก็ครับผมแล้วก็ขึ้นไปโปเกมอน center กันนะผมโปเกมอนยิมเดี๋ยวนี่ครับผม ตกไปเลยเนี่ย โอเคครับผม ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเนี่ยขึ้นไป โอเคนะผมถ้าเสียงผมแหบก็ขออภัยกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหขอโทษจริงๆนะ โอเคนี่นะครับผม ภารกิจนี้แล้ว โอเคผมก็จะแบบว่ายังไงบางภารกิจมันก็คุยกันนานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบางช่วงผมก็จะตัดออกอะไรประมาณนี้นะถ้ามันแบบว่าคุยกันนานเกินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเค ก็คลิปก็จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ก็ขออภัยก็ได้นะครับท่านผู้ชมโอเค แล้วก็ขี่ ลิซาดอนไปเลยโอเคนี่แล้วก็ลงมาเลยนะโอเค ลงไปเดี๋ยวผมขอเลือก pokemon ก่อนดีกว่านะเราจะเล่นตัวไหน ขอเล่นเป็นตัวโลเกียไหม ไม่ โลเกียนั่นแหละ <laughs> เล่นโลเกียนะครับผมเหมือนเดิมครับผม โอเค ลงไปนี่เราก็จะเจอภารกิจนะครับผมโอเค นี่นะครับผมภารกิจตัวงงนี่เลยนะครับผมเน่ มา
嗯。
โอเคก็ นี่เหมือนเดิมครับผม เข้ามาตรงนี้เหมือนเดิม โอเคไม่ใช่เหมือนเดิมเข้าไปบ้านนี้ครับผมโอเค แล้วก็ขึ้นไปด้านบนโอเค เราไม่ต้องสอนทั้งหมดก็ได้นะโอเค ท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะ ถึงภารกิจนี้มันก็จะสอนนะมันก็จะให้เรา save นะก็ save ก็กด ตัวสีฟ้านะครับผมถ้าไม่ save ก็กดตัวสีแดงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไม่ save ก่อนดีกว่านะโอเคมันเทียบแบบว่าคลิปแบบว่าไม่สำเร็จเทียบคลิปแบบว่าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้มีอะไรยังไงท่านผู้ชมแบบว่าเผื่อ ภารกิจมันเสียอะไรประมาณนี้เราค่อยมา cast ใหม่อะไรประมาณนี้นะโอเคถ้าใครจะ save ก็กดใบสีฟ้านี่แล้วก็ save นะครับผม save ก็ตัวสีฟ้านะผมขอไม่ save ก่อนดีกว่าโอเคนะอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมโอเคมันก็จะมีบางช่วงให้เรา save นะโอเค
嗯。
นี่เราก็มาถึงภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค นี่นะครับผม
上吧，就决定是你了，洛奇亚。
นี่โลเกียครับผมโอเคขอดูท่าไม่ตายกันดีก่อนนะด้านบนก็ท่า 20
使用水纹面。
โอ้โหท่าล็อกเหรียญนะผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคผมขอใช้คืนนะ
使用水纹面。
นี่โอ้โห 800แล้วก็โดนตัวเลยนะสะท้อนกลับโอเค
使用天命。
มาเลยมาเลย
使用龙卷。
โอ้โหแรงมากเลย ก็บางภารกิจก็มันก็จะให้เราแบบว่าสู้กันแบบ
使用龙卷。
ยังไงสู้กันนานมากนะผมบางภารกิจนะ ผมก็จะไม่ตัดออกกันแหละเพราะว่ากลัวคลิปมันสั้นเกินไปอะไรประมาณนี้นะโอเค
太好了，我们赢了！
คลิปเราลงทีละคลิปก็เวลาน้อยมากนะครับผม
上吧，就决定是你了，洛奇亚。
โลเกีย
使用破灭之光。
ในท่าออปติเมตนะผม นี่ผมพันโอ้โหแรงมากครับผม ถ้าเราว่าไม่ไปตีบวกตัวละครไม่ได้ตีบวกนี่ถ้าเราว่าไม่ไปแล้วว่าเป็นไง
使用发呆。
ไม่ไปน่าจะเรียกว่าตีบวกน่าจะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคที่ผมว่าไปอัพนั่นแหละไปอัพเสริมนั่นแหละ
使用破灭之光。
มันก็จะไม่ตีแรงประมาณมันก็จะไม่ว่าไม่ตีแรงประมาณนี้หรอก ไม่ตีแรงเท่านี้หรอกเพราะว่าถ้าผมไม่อัพนะ
使用发呆。
โอเค ผมไปอัพมาไง เดี๋ยว นี่ท่านี้ครับผมท่า 25
使用驱散。
ท่าอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้น่าจะเป็นท่าเพิ่มเลือดให้เรานะ นี่ โอเค
使用龙卷。
太好了，我们赢了！
โอเคครับผมก็ น่าจะสู้อีกกี่คนวะโอ้โห
上吧，就决定是你了，
ผมก็บอกไปหลาย
洛奇亚。
ครั้งแล้วก็บางภารกิจมันก็ให้เราว่าสู้กันแบบว่านานมากนะผมโอเค ขอเปลี่ยนตัวละครเล่นก่อนขอเป็นตัวนี้
快回来，洛奇亚！
อันนี้ตัวไหนมาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค อันนี้ก็
上吧，就决定是你了，皮卡丘。
โอ้เป็นพีคาชูครับผม ขอธาตุด้วย โอเคไม่เป็นไร แต่มันตีเราไม่เข้าไง
使用积蓄。
ไม่400โอ้โหครั้งเดียวตายเลยนะ มาดู ท่า 20ไม่เป็นเพียงชิมรุน่าจะเป็นท่าแบบว่าสายฟ้าแสนโบนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะ
使用电击波。
แล้วก็เจอกับน้องหีบครับผม โอเคท่า25
使用愤怒门牙。
โอ้โหท่าอะไรเนี่ย ท่าสะกดจิตด้วย
使用拼命。
โอ้โหมันก็ตายเหมือนกันนะโอเค
太好了，我们赢了！
โอเค เราจะสู้อีกหรือเปล่าวะน่าจะสู้อีกนะนี่ สู้เยอะ สู้เยอะมากภารกิจนี้โอเค
上吧，就决定是你了，
ดีนะที่เราว่ามีโปเกมอน
洛奇亚。
โหดๆนะโอเค โลเกียอีกแล้ว เดี๋ยวขอโลเกียจากการตัวนี้ก่อนนะ ท่า25
使用龙卷。
ไม่ท่าลมนะผม เรียบร้อย ไม่ต้องเพิ่มเลือดเลยทีเดียว ก็โปเกมอนฝั่งเขาก็เลือดน้อยมากนะครับผมโปเกมอนฝั่งเราก็เลือด 1,300 ครับผมโอ้โหเยอะมากครับผมเอา
使用水纹面。
โอ้กดท่าลดเรียน กดท่าลดเรียนแต่มันยังไม่ตีเราเลยนะโอเค นี่เราสวนกลับนะผม
使用水纹面。使用金属光芒。
ไม่ 400เลย โอเคถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะว่าไม่ได้อัดคลิปนานก็ตื่นเต้นนิดนึงนะโอเค นิดนึงโอเคแล้วก็ ท่าเนี่ย
使用驱散。
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นท่าอะไรนะ สะกดจิตเราไม่ได้นะ เอาท่า 20ถ้าลอกเหรียญเมื่อกี้เนี่ย
使用水纹面。使用石化反击。
โอ้ไม่ติดเหมือนกัน ถ้าสะกดจิตเราก็ไม่ติดเหมือนกันนะ
使用破灭之光。
ออปติเมทไปเลย ไม่800โอ้โหแรงมากครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตัวเล่นนะ
使用发呆。
ไม่ต้องเกิดเลยนะตายครั้งเดียวเลย
使用破灭之光。
นี่800ครับผม โอเคครับผมนี่
太好了，我们赢了。
ต่อไปก็ให้สู้อีกไหมหรือจบแล้ว โอ้โหจบสักทีครับผม ก็ใช้เวลานานมากครับผมโอเค ก็บางคนก็จบภารกิจนี้ใช่ไหมก็ เราสามารถกด save ได้เหมือนกันครับผมกด save ได้ตลอดเวลานะนี่กดใบสีฟ้าแล้วก็กด save ก็เป็นตัวสีฟ้าแต่ผมยังไม่กด save นะครับว่าเผื่อคลิปมันมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเค ป่าลงไปเลยนะ ภารกิจเรายังอยู่ในเมืองนี้ครับผมเราน่าจะไปโปเกมอนยิมนะครับผมน่าจะใช่นะโอเคขี่ไก่ไปดีกว่า โอเคครับผมไปเลย นะ นี่ ไปเลยไปเลยไปเลยครับผม ตรงไปตรงไปเนี่ย ก็จะง่ายนิดนึงนะ นี่ครับผมใช่ใช่จริงด้วยโอเค เข้าไปเลยครับผม ก็จะเป็นภารกิจอะไรสักอย่างนะโอเค นี่ที่เดิมเลยนะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เรารับ โอเค โอ้โหไปแล้วเรียบร้อย โอเคครับผมเนี่ย โอเคเราก็ยังอยู่ในปราสาทนะผม <laughs> โอเค เรียกว่าปราสาทหรือเปล่าน่าจะใช่นะ อะไรประมาณนี้ครับผมโอเคนะ จบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าไหม คลิปน่าจะยาวแล้วล่ะโอเคนะประมาณนี้นะโอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม EP ต่อไปก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมผมก็จะแบบว่า ลงเรื่อยๆให้ผมสำหรับคลิปนะก็ผมก็จะไม่ทิ้งช่องนี้ไปไหนนะสำหรับเกมนี้ก็ ผมก็จะเลิก cast ในผมก็จะเลิก cast จนกว่าภารกิจจะจบอะไรแบบนี้สำหรับตัวเกมนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะ cast จบตอนไหนนะก็น่าจะมีการเล่นนอกรอบบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคอะไรประมาณนั้นนะก็จะอัดคลิปแบบว่าเล่นแบบเพลินๆไปก็อาจจะมีครับผมโอเคอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะจะยาวแล้วสำหรับคลิปนี้โอเค อย่าลืมกด save ไว้นะก่อนไปนะโอเคป่ะ บ๊ายบายครับผม